ความในใจเขียนถึงแฟนๆ ลูคัส WayV เขียนจดหมายขอโทษแฟนๆ หลังมีผู้ไม่หวังดีปล่อย fake news งานเข้าเต็มๆนะครับสำหรับลูคัสสมาชิกหนุ่มลูกครึ่งไทยฮ่องกงแห่งวง NCT และเป็น sub-unit WayV นะครับรวมถึงวง supergroup SuperM หลังมีข่าวนะครับชาวเน็ตผู้ไม่หวังดีนะครับออกมาแฉอ้างตัวว่าเป็นอดีตแฟนสาวของลูคัสได้เปิดโปงไอดอลหนุ่มว่านิสัยที่แท้จริงช่างแตกต่างจากการอยู่ใต้แสงสปอตไลท์รวมถึงถูกกล่าวหาว่าลูคัสมีพฤติกรรมที่ชอบรีดไถขอเงินเธออยู่บ่อยๆ แล้วก็ทิ้งเธอไปอีกด้วยล่าสุดนะครับลูคัสได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวโดยจดหมายที่เจ้าตัวเขียนด้วยลายมือของตัวเองว่า สวัสดีครับ ผมลูคัส ผมขอโทษทุกคนจากใจจริงที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผม ได้โปรดให้อภัยและผมขอโอกาสในการขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะขอโทษทุกคนที่เคย support และรักผม หลายวันที่ผ่านมาผมคิดทบทวนสิ่งที่ผมทำในอดีต และตระหนักได้ว่าการกระทำของผมมันผิดและไม่มีความรับผิดชอบจนทำให้แฟนคลับและคนที่ support ผมผิดหวัง ผมขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผมจากใจจริง ผมสัญญาว่าจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก และผมจะยกเลิกตารางงานทั้งหมดเพื่อจะได้คิดทบทวนการกระทำของผม สุดท้ายนะครับผมอยากบอก member staff บริษัท และทุกคนที่เคยร่วมงานกับผม รวมถึงงานวาไรตี้ผมขอโทษมันเป็นเพราะผมที่สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับทุกคน ผมขอโทษจากใจจริง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง